อ้าวค่ะพี่น้อง คลิปนี้มาเบิงของไผ คนชัยภูมิ เด่นสามตัวมาตัว มาล้านเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้แม่ครัวสิลงของคนชัยภูมิสองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรสามตัวและสูตรหนึ่งตัว เอ้ย สูตรสองตัวเว้ย คนชัยภูมิ เพราะว่าไก่มือแล้วยันอาจารย์ลงบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนุ่งกัด สูตรสามตัว มาหนึ่งตัว ล้านเปอร์เซ็นต์ สูตรนี้คนชัยภูมิ ลงกับแม่ครัวมาตลอด มาล้านเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ คนชัยภูมิ อันเก่าเพิ่นอยู่ไสเนาะ คนชัยภูมิ แม่นาทม แม่ร้อยเอ็ดมาสามอยู่ดิ แม่ร้อยเอ็ดกับว่าขั้นมาอยู่ ประกบคู่บนล่างแม่นๆบนล่างเดินดี หกหาบ่เอาตัน สูตรนี้ สูตรนี้คนชัยภูมิลง มาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ นี่พี่น้องนี่ เพราะว่าแม่ครัวเคยได้ใส่กับเพิ่นมา ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์อีหลีเด้ เห็นบ่พี่น้อง มาล้านเปอร์เซ็นต์ เมื่อเมื่อกี้นี่เข้าแปด แต่ว่าเพิ่นน่ะเป็นบนล่าง เด่นบนล่าง สูตรนี้เด่นบนล่าง โอ้ยุงกัดขา บานี่สูตรนี่แม่ครัวสิลงให้สองสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเพิ่นส่งมา มาล้านเปอร์เซ็นต์สูตรนี้ สูตรนี้สิบล่างแม่ครัวได้ลงไปแล้ว สิบล่างโคตรแม่นนี่ สองสามห้าเก้ามาหนึ่งตัว อันนี้สิบล่างแม่ครัวลงไปแล้ว สำหรับคนชัยภูมิเด้อ รัฐบาลไทยบน สองตัวมาตัวหนึ่งกันยาสถิติเดินมาสิบสามงวดติด นี่ค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย บน สองตัวมาตัว เดินมาสิบสามงวดติดอ่ะสูตรนี้แม่ครัว สิลงบนเด้อสูตรนี้ บนอย่างเดียวนี่ สูตรนี้บนอย่างเดียว เด่น เด่นหกกับหนึ่ง เด่นหกกับหนึ่งสิบสามงวดยังไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ สถิติ เดิน มา สิบสามงวด เนี่ย อันนี้คือสูตรนี่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรสามตัวมาตัว มาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ อันนี้เป็นบนล่าง เก้า ศูนย์สาม เป็นบนล่าง สำหรับคนชัยภูมิร่องสองสูตรพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่แม่ครัวเคยใส่กับ เพิ่นมาตลอดนี่สูตรสามตัวนี่ เนี่ย นี่พี่น้อง สูตรสามตัวนี่เคยใส่มาตลอดเด่นบนล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดแปดหนึ่งเข่าที่แปดมาหัน บานนี้เพิ่นมารอบนี่สูตรสามตัวมาล้านเปอร์เซ็นต์เก้าศูนย์สาม ส่วนสูตรบนอย่างเดียว เด่นหกกับหนึ่งสถิติเดินมาสิบสามงวดอ่ะ ของคนชัยภูมิคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ขอกันเข้ามาอยู่ว่า อ่าคนชัยภูมิลงให้แน่แม่ครัว อ่าลงค่ะลงทุกอาจารย์ถ้าแม่ครัว อ่าบ่ลืมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่ครัวบ่ลืมแม่ครัวลงทุกอาจารย์ ยั่ง คุณตาให้มา แล้วก็โอ้อีกหลายอาจารย์อยู่พี่น้องยังบ่ทันได้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งสำหรับตัวเลขของคนชัยภูมิ อ่ะเพิ่นกระลงช่องแม่ครัวมาโดนโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของคนชัยภูมิ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ทางบ้านแม่ครัวตกมื้อเช้านี่โบคันแท่หน้าขาดสามปองสี่ปองพี่น้องเอ้ย สิได้ไปอัดคันแท่หน้า อ่ายัง ของ คุณตาให้มาล่ะกะ เซียนหน้าปู เซียนนาปูให้ล่างมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้ล่างมาเพิ่นว่าสูตรนี้เด่นล่างมา เจ็ดแปดงวดแล้วยังบ่หลุดว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวแม่ครัวจะลงให้เด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอคนชัยภูมิสองสูตรพร้อมกันค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของ อ่า สูตรสามตัวมาตัว ล้านเปอร์เซ็นต์ มาหนึ่งตัว สูตรบนอย่างเดียว หกกับหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางของคนชัยภูมิ มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพอกันคลิปหน้ามืออื่นค่ะฝนบ่ตกนี่เจอกันคลิปนี้สิออกมืออื่นเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่ครัวนี่ อาเฮ็ดไว้เพียฝนตกกันฝนตกเสียงฝนดังแห้งบ่ได้ยินเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมืออื่นพอกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ